เขาโอนหรือยัง
ยัง อืม
เข้าแล้ว เห็นไหมล่ะ
ห้าพันห้า
เหรอเห็นไหม
มิวมีการบ้าน
มีอยู่ นู่นตื่นแล้ว
นะครับ สั่งน้ำมาลงตอนนี้ได้ไหมวะ
อืม
อืม สวัสดีค่ะ อ่าจะสั่งน้ำมาลงสิบถังที่หมู่บ้านแสงตะวันนะคะพี่ ได้ค่ะพี่ ได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ฮัลโหล จ้า เข้าแล้วนะ จ้า เข้าแล้วจ้า จ้า ขอบคุณมากนะ จ้า เออ เออ ขอบคุณมากพี่ แต่พลอยใช้ประหยัดประหยัดหน่อย
ฮัลโหลจะลง ได้จ้ะเดี๋ยวหนูว่าจะไปซื้อไข่มาเก็บไว้กินได้หลายมื้อหน่อย
เออ
ขอบคุณมากจ้ะเดี๋ยวหนูรีบหางานให้เรียบร้อย
อืม
ได้ได้จ้ะเดี๋ยวถ้าได้ไม่ได้หนูโทรบอกน่าจะได้แหละมีพยายามให้คนช่วยช่วยดูให้อยู่เหมือนกัน ได้จ้ะได้จ้ะโอ้ขอบคุณมากจ้ะหนูขอโทษทีนะ ครับผมขอบคุณครับ ไม่ได้ยินแม่เรียกเหรอลูก ไปล้างหน้าล้างตาหน่อยปะ อาบน้ำเปลี่ยนชุดนอนแล้วเดี๋ยวแม่เดี๋ยวไปซื้อข้าวกับเรานะ
อืม
มิวไปลูก
มิวลูก
เก็บให้เรียบร้อยไปไปซื้อข้าวกันหิวข้าวอ่ะ
อืม
แป๊บนึงแม่
ไปมิว
หิวข้าวใช่ไหมแต่เช้าไม่ได้กินข้าว มาเติมน้ำมันรถด้วย
ไม่กิน
อืม
แม่จ๋า
หืม
อุ้ยนุ่นไฟยังไม่ได้ดับ
เหมือนกันเก็บให้เรียบร้อยเลย
ไฟ
พี่แมท